ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับบ่าวณุ พงศรัณย์พระเอกชุดดำจากหมอลำศิลปินผู้ไทยหอบดอกไม้ช่อใหญ่ๆพี่น้องครับผมไปให้กำลังใจบ่าวอาร์ตอรรถชัยใจเกินร้อยเอาพี่น้อง คอยคือฟินคอยคือจินอุ้ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นบอกว่าแค่นี่คือเพื่อนฮักกันเซียวฮักกันเท่านั้นพี่น้องครับผมส่วนบ่าวอาร์ตอรรถชัยนะฮะก็มาออกมาขอบคุณโอ้ยแฟนคลับแฟนเพลงปีนี้ฤดูกาลนี้ได้มาไล่หลายหลายวสันตัว นอกจากนี้พี่น้องครับผมล่าสุดนะฮะก็ไปเป็นตัวแทนของบอสบอยและซอแอนในการไปให้กำลังใจวันปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและปฐมบันเทิงศิลป์เรื่องราวเป็นแบบใดปาจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว่าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระพี่น้องครับผมมื่อนี้หนุ่มเจียระขอเนื้อเอามุมน่ารักน่ารักของสองพระเอกนี่นะฮะพระเอกณุ พงศรัณย์ศิลปินผู้ไทยและพระเอกอาร์ตอรรถชัยจากใจเกินร้อยพี่น้องครับผมทั้งสองคนนี่แม้ว่าจะอยู่คนละคณะกันแต่ว่าเห็นโมเมนต์ดีๆเห็นโมเมนต์น่ารักอุ๊ยโมเมนต์ฟินๆหรือเปล่าวะว่าเป็นแบบนั้นพี่น้องครับผมหลายคนแล้วเขาบอกว่าหนุ่มจิระจะขึ้นเรื่องราวนี่มาเว้าก็อยากให้มุจอได้เห็นความ เออเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันในความเป็นวงหมอลำพี่น้องครับผมแต่ว่าเขาไม่อยากคิดไปมากกว่านี้แต่ว่า คือเห็นโมเมนต์ดีๆของความเป็นเพื่อนรักของความเป็นเซียวกันเพื่อนก็บอกไว้ชัดเจนว่าเป็นเพื่อนรักกันเป็นเซียวฮักกันเฮ้ยมุเจ้าสิคิดเป็นน้องอื่นบ่ได้ได้พี่น้องครับผมเอาเรื่องราวเป็นจังใดเดี๋ยวน้องจิระค่อยๆว่าไปกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รวมถึงแสดงความคิดเห็นเขามาฝากติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะเรื่องราวเป็นแบบนี้พี่น้องครับผมนี่เริ่มต้นมาจากนะฮะ เอ่อพระเอกนุกรพี่น้องครับผมนี่พระเอกชุดดำณุ พงศรัณย์นะฮะกาหอบช่อดอกไม้พี่น้องครับผมบอกว่าจังสี่นะฮะหอบช่อดอกไม้มามอบให้เพื่อนรักครั้งแรกนี่ เออเพื่อนบอกว่าหอบช่อดอกไม้ให้เพื่อนรักครั้งแรกนะครับผมหลังจากนั้นเพื่อนรักของเพื่อนนะฮะพี่น้องฮะก็ออกมาบอกว่าขอบคุณเด้อเซียวขอบคุณเด้อบักเซียววาซานบ่าวอาร์ตอรรถชัยนะครับรวมถึงอาร์ตอรรถชัยพี่น้องครับผมก็มีการเอาไปแช่ต่อบอกต่อว่าว่าจังสีว่าจังสีว่าจังสีนี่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 เออขอบคุณไอ้เสี่ยวรักมากๆแล้วก็หัวใจมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะฮะเอาแล้วพี่น้องครับผมลองไปเมืองบรรยากาศนั่นกันครับผมนี่ เป็นจังใดล่ะเออเห็นบ่าวณุ พงศรัณย์ค่อยๆหอบดอกไม้ไปพี่น้องครับหอบดอกไม้สีแดงชอบแบบไงเด้เอ๊ะซ้ายขวาจังใดแบบใดยังไงยังไงยังไงอุ๊ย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 เออเออเออยกยกมือโชว์โชว์จ้าจ้าเออนี่พี่น้องครับผมพระเอกชุดดำ นะฮะพระเอกชุดดำของเขานะฮะ ให้กับ บ่าวอาร์ตนะฮะอาร์ตก็คือเป็นน้องชายของแอนอรดีนะฮะอันนี้สุดยอดเออระหว่างนั้นแล้วก็ร้องเพลงไปพี่น้องครับผมโอ้ นี่ค่อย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 ฟิน <laughs> อ่ะข่อยคนเดียวก็ได้พี่น้องครับอย่ามาด่ามาใส่ข่อยนะฮะเออเอาหลังจากบรรยากาศนั้นผ่านพ้นไปพี่น้องครับผมอาร์ตอรรถชัยนะฮะกลับมาขอบคุญขอบคุณพี่น้องครับผมบอกว่าปิดฤดูกาลปีนี้ผมอาร์ตอรรถชัยขอขอบคุณทุกทุกโอกาสทุกความรักความเมตตาและแรงสนับสนุนจากทุกๆท่านนะครับไม่มีทุกๆท่านก็ไม่มีทุกๆวันนี้ที่สวยงามแบบนี้ขอบคุณจากใจครับผมโอ้กะ มาไล่หลายมาไล่แหน่นแห้งพี่น้องครับผมสำหรับบ่าวอาร์ตของเฮานะฮะอืม และล่าสุดพี่น้องครับผมเอาล่าสุดนะฮะอาร์ตบอกว่าวันนี้เป็นตัวแทนพี่บอยพี่แอนร่วมแสดงความยินดีกับพ่อดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์และบอโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันปิดฤดูกาลวาสันตัวกาเป็นตัวแทนของจากทางหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องครับผมไปแสดงความยินดีในวันปิดฤดูกาลของหมอลำ ระเบียบไอ้หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์กับหมอลำเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงข่อยก็จะเป็นระเบียบพี่น้องครับ ระเบียบเดี๋ยวเขาจะอ่านข่าวต่อไปเดี๋ยวอ่านข่าวต่อไประเบียบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแท้นะฮะระเบียบเดี๋ยวอ่านต่อไปนะพี่น้องนะเอานั่นแหละพี่น้องครับผมนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะมุมน่ารักน่ารักของศิลปินที่เพิ่นมีต่อกันโดยสรุปก็คือว่าอยากเห็นมุมของบ่าวนุจากศิลปินผู้ไทยที่เป็นฮักกันเป็นมู่กันเป็นเซี่ยวกันกับอาร์ตอรรถชัยจากใจเกินร้อยรวมถึงอาร์ตเองพี่น้องครับผมตัวแทนจากใจเกินร้อยก็ไปแสดงความยินดีกับทางหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์และหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมือปิดวงเห็นบอตัวบุคคลกับตัวบุคคลตัววงกับตัววงดังนั้นวงการหมอลำเพิ่นฮักกันแพงกันพี่น้องครับผม <laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่านี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระพี่น้องครับผมฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์อยากกดกดมองได้ล่ะกดไปเลยพี่น้องครับผมหรือว่าฝากคอมเมนต์เข้ามาติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับ